เข้ามีหลุดนะครับเนาะงวดนี้อาจารย์เนี่ย ชอบซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6นะครับ62เอ้ย63 68ขอแสดงความยินดีด้วย กับลาวพัฒนานะครับเลขที่ออกก็คือ25182นะครับ อาจารย์น๊อตตี้ก็ฟันเน้นๆนะครับเนาะที่8228นะครับเนาะ สำหรับใครที่ได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เนี่ยถือว่าพลาดมากเพราะว่าอะไร อาจารย์จะพูดว่าตัวที่ชอบก็จะมี62 92และอีกตัวหนึ่งก็คือ28นะครับก็ถือว่าเป็นอั่งเปาเนาะ ให้ทุกคนไปแล้วกันนะครับเนาะเนี่ยอาจารย์พูดเองนะทุกคนดูนะเดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่า ทำไมบางคนไม่ถูกเนี่ยเพราะว่าแล้วแต่ดวงครับอย่าไปเสียใจครับไม่ถูกงวดนี้ก็งวดหน้าครับไม่มีอะไรเยอะแต่ว่า FC ภรรยาครับได้82 4 บาททุนน้อยจ้านะครับโอ้ดีกว่าไม่ได้ นี่อาจารย์จะเปิดคลิปให้ฟังเลยว่า อาจารย์พูดว่ายังไงนะครับในคลิปอัดคลิปลงแล้วก็ไลฟ์สดนะเพจปลอมก็เยอะนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเนาะ นี่เพจปลอมมันมาเม้นเต็มเลยนะครับอาจารย์ก็ต้องไล่บล็อกนะครับมามึงมา ปล่อยกับบล็อกมัน เข้ามาปุ๊บผมก็จะบล็อกมันเลยนะครับนี่เราไปดูจังหวะที่อาจารย์พูดนะครับเนาะอ่ะเราไปดูนะครับเนาะ
FC ทุกคนนะครับเลข
เดี๋ยวเรารีดีกว่า
ทางพี่น้องทางสปปครับเนาะเดี๋ยวไปดูคลิปอาจารย์พูดอีก82นี่อาจารย์ขึ้นรูปทูบให้แล้วก็3 งวดแล้วนะครับเนาะ
นี่เนี่ย ไปดูคลิปนะครับเนาะ
เราให้9ซึ่ง 3งวดแล้วนะครับ
อ่ะนี่คลิป
ตั้งแต่นู่นเลยตั้งแต่งวดก่อนนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวอาจารย์เอาคลิปให้ดูครับว่าอาจารย์พูดยังไงนะครับ
ที่อาจารย์พูดนะครับ
เราจะมาวิเคราะห์ก็คือเลขเราให้9ซึ่งมันไปคนละแนวเลยนะครับฉะนั้น ถ้าตัวหนึ่งที่อาจารย์แอบชอบอยู่ในนี้ก็คือ
เห็นไหม 82
82เพราะว่าที่ผมบอกว่าผมจะซื้อ628จำได้ไหม มันจะมี628ที่ผมจะซื้อผมเลยคิดว่าเลขธูปเนี่ย482นี่ตัวที่ผมชอบที่สุดก็คือ82ตรงนี้นะครับถ้าเราจะเล่นนะ ผมว่าถ้า3ตัวมันติดได้อยู่หรอกนะครับเพราะว่า3ตัวเราไม่ต้องเยอะ482ตีเป็น432ก็ยังได้แต่ว่ามันจะเยอะไปฉะนั้น เอาจับไปชนผมคิดว่า82น่าจะมา82น่าจะมานะครับ
ได้ยินบ่ ผมบอกว่าอย่างไรได้ยินบ่ อย่าไปเล่นเยอะมันจะเยอะตัวฉะนั้น82น่าจะมา82น่าจะมา เราจะตีเป็น432ก็ได้แต่มันจะเยอะตัวไปงั้นผมคิดว่า82น่าจะมา ได้ยินชัดกันไหม นะครับได้ยินชัดกันบ่ นั่นแหละนะครับเนาะอาจารย์บอกนะครับเห็นเนาะ ใครเนี่ยน่าจะเสียดายกันแหละเพราะว่าผมพูดชัดเจนนะเมื่อกี้ เห็นนะผมชัดเจนครับ อ่ะชัดเจนครับ ผมพูดเลยว่า82น่าจะมา ชัดเจนไหม นะครับชัดเจนไหมเมื่อกี้ ชัดเจนไหม ได้ยินชัดเลยใช่ไหมนั่นแหละ ผมพูด ผมคลิปนี้ผมก็ไลฟ์สดด้วยแล้วผมก็พูดเองว่า82น่าจะมานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้น YouTube อีกเครื่องก่อน นะ ผมก็พูดเองเลยว่า82น่าจะมา คือตอนแรกผมตีให้เป็น432แต่ผมบอกว่าเอ้ย ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันเยอะไป ผมคิดว่า82น่าจะมาผมพูดตัวเดียวเลยนะครับผมชอบก็คือ62 628ที่ผมบอกว่าผมชอบมันเหลือจากหวยไทยรู้ไหม82นี่มาจากไหนมันมาจากหวยไทยหวยรัฐบาลไทยที่เราวินกันรัฐบาลไทย ที่ผมให้มันวันจันทร์น่ะมันออก3ตัวเลยนะครับก็คือ263แล้วมันพุธมันออก3ตัวอีกคือ638กับ38ทีเนี้ยมันเหลือตัวนึงที่ยังไม่ออกก็คือ628ที่วินกันอยู่ในนั้นก็จะเป็น62กับ28นั่นแหละ มันก็เลยเป็นที่มาของเลข28ของเราวันนี้ด้วยนะครับเป็นเลขธูปด้วยนะ นั่นแหละ ได้ยินชัดเจนเลยเนาะบัดที่นี่นะครับ กลุ่ม VP ของจริงนะครับต้องบอกก่อนว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันถ้าทุกคนเห็น ผมไปดึงเข้าห้องคือปลอมนะครับอย่าไปหลงเชื่อตอนนี้กลุ่มที่ตัวทุกคนอยู่สังเกตอย่างนี้ครับ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มไลน์ที่ชื่อว่าอาจารย์นอตตี้ แล้วมันมีการขายหวยในห้อง ไม่ว่าจะแบบไหนก็แล้วแต่กดออกได้เลยนั่นคือปลอม กดออกได้เลยนั่นคือปลอมอย่าไปเชื่อมันผมตัวจริงจะไม่มีเวลาไปตอบไปคุยกับใคร ผมตัวจริงจะไม่มีเวลาไปคุยเล่นด้วย อย่าไปเชื่อมันกดออกได้เลยครับตอนนี้กดออกครับ อย่าไปซื้อกับมันท่านถูกน้อยมันอาจจ่ายแต่ถ้าท่านถูกเยอะมันโกงแน่นอนฉะนั้นกดออกครับนั่นคือกลุ่มปลอมกดออกถ้ามีขายหวยในห้องคือปลอมทั้งหมด อย่าไปเชื่อครับกดออกได้เลย กดออกได้เลย กดออกได้เลย กลุ่มที่ท่านอยู่อาจเป็นกลุ่มปลอมถ้ามีการขายหวยเป็นหน้าผมก็ตามอย่าไปหลงเชื่อผมไม่มีเวลาไปดึงท่านเข้ากลุ่ม ผมไม่มีเวลาไปคุยเล่นกับท่าน นะครับเนาะ ฉะนั้นกดออกครับผม อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพซึ่งใน TikTok ยิ่งเยอะครับใน TikTok นี่ปลอมเยอะอย่าไปเชื่อเลยนะครับเนาะ ขอบคุณมากป้าเลยได้ตังกินข้าว200นะครับนั่นอาจารย์บอกเองว่าอาจารย์ชอบ8228ซึ่ง กดออกแล้วค่ะกดออกตอนนี้เลยกดออกครับกดออกครับใครอยู่ในกลุ่มตอนนี้กดออกครับ กดออกครับเข้าไปกดออกตอนนี้เลยกดออก กดออกเดี๋ยวนี้กดออกใครไม่กดออกผมบล็อกนะ <laughs> ใครไม่กดออกผมบล็อกนะเพราะว่า เดี๋ยวจะโดนหลอกกันแล้วก็มาด่าผมอีกว่าเฮ้ยทำไมกูถูกหวยกับมึงมึงไม่จ่ายก็ยังบอกว่าผมไม่ได้ขายอ่ะกดออกครับ ไม่ต้องลงทะเบียนมันให้ไปลงทะเบียนสมัครเว็บพนันนั้นปลอมพี่กดออกครับอย่าไปเชื่อครับกดออกตอนนี้เลยใครดูอยู่อ่ะถ้าใครไม่ออกจากกลุ่มปลอมผมจะขออนุญาตบล็อกนะครับกดออกครับ เนี่ยผมเห็นหลายคนอยู่ในกลุ่มปลอมเลยเนี่ยผมเดานะเนี่ยเอา กดออกนะครับ คือสังเกตง่ายๆเลยกลุ่มปลอม มันจะขายหวยมันจะบอกว่าแจกวันเกิดมันจะดึงคุณเข้ากลุ่มโดยที่ อยู่ๆเข้าไปเลยอ่ะไปซื้อหวยกับมันอ่ะปลอมหรือว่าให้สมัครเว็บเติมเงินเท่านั้นเท่านี้ปลอม เพจจริงไม่มีครับผม อยากได้ชัวร์ๆมาที่สำนัก เดี๋ยวเอาเข้าให้ โอเคไหมเต็มๆเลยข่อยพายุของปลอมกดออกครับ ถูก50 บาท อ่ะจะพูดเรื่องเลขไทยกดออกแล้วเนาะ อ่ะ โอเคทีนี้กินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับเนาะวันนี้ไม่สบายนิดนึง อาจารย์สุดยอดมากครับทวงบัลลังก์ทั้งไทยและลาวนะครับ <laughs> เมื่อคืนฝันเห็นอาจารย์ค่ะ บอกให้แอดไลน์เข้าไปซื้อหวย ปลอมครับกลุ่มจริงก็คือไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนัน แล้วจะเข้า ผ่าน ID ไลน์นี้เท่านั้นเดี๋ยวเอาให้ดูก็คือบูชาเสื้อกับอาจารย์เนี่ยเสื้อคอยเนี่ย หรือว่าธูป หรือวัตถุมงคลกับอาจารย์ถึงจะได้เข้าแล้วก็ ไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับ @536GGKXT เดี๋ยวจะเอา ID ให้แคปนะพร้อมนะพร้อมแคปนะ ID ไลน์ นี่ครับตอนนี้เรา ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ดังมากๆก็คือเหรียญชนะจนครับ เหรียญชนะจนปู่องค์ดำบอกไว้เลยว่าตอนนี้ดังมากๆนะครับ นี่ บูชาแล้วได้เข้ากลุ่ม VP ห้องซุปเปอร์ที่ดีสุดอนาคตเหรียญละแสนแน่นอนตอนนี้เนื้อทองแดงกับเนื้อรมดำเนี่ยเนื้อทองแดงกับเนื้อรมดำที่โชว์นี่ รุ่นชนะจนมี number ทุกเหรียญอันนี้บูชา999 บาทถ้าเป็นเนื้อนวะจะเป็นแบบนี้นวะ1599ถ้าเป็นเนื้อเงินแท้2,500 ไอ้2,999ครับถ้าเนื้อเงินแท้นะครับเนาะ ซึ่งนี่ เงินแท้จะเป็นประมาณนี้ครับเงินแท้ นี่ครับเงินแท้ ไปชมในไลน์ได้แล้วกันนะครับเนาะ อ่ะ ดูเพจปลอมมันมาเม้นเต็มเลยอ่ะเอา ID ไลน์ให้ครับแป๊บหนึ่ง อ่ะ 3,700 กว่าคนอ่ะ ID ไลน์นะครับเดี๋ยว YouTube รอแป๊บหนึ่ง YouTube ไม่มีเพจปลอมไปวางให้หรอกอ่ะ แคปครับ ID ไลน์ผม @536GGKXT ครับแคปครับ @536GGKXT ครับ แคปครับ @536GGKXT ครับแคปครับ @536GGKG ครับ แคปหรือยังเนาะอยากบูชาก็ค่อยบูชาไม่อยากบูชาก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะไม่จำเป็นต้องบูชานะครับเนาะอาจารย์ไม่ได้บังคับนะครับผู้ใดอยากได้อยากบูชาก็จังไปบูชาผู้ใดว่าบูชากับเบิ้งอยู่ทางเพจกับฟรีครับ ไม่จำเป็นต้องเข้ากลุ่มอาจารย์ก็ให้แนวทางอยู่แล้วนะครับเนาะ ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มอยากบูชาวัตถุมงคลก็ ID Line เมื่อกี้นะครับคือ @536GGKT นะครับต้องระวังของปลอมเสียงที่ทุกท่านได้ยินอาจเป็นช่องปลอมก็ได้ต้องระวังนะครับ ID ก็อาจเป็น ID ปลอมระวังนะครับเนาะ แต่เดี๋ยวอาจารย์จะพูดว่าการคำนวณแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะใช้คำใหม่จะได้ ลูกศิษย์จะได้มีกำลังใจนะครับแต่ว่าอาจารย์จะชอบว่าเป็นเพียงการเดาการทายว่านะครับ คือจริงๆตรงนี้มันจะมีในข้อกฎหมาย มันเลยต้องพูดเข้าไปครับ การทายการเดาว่ามันจะไม่ผิดนะครับเพราะเราไม่ได้ชักชวน เราแค่ทายเล่นๆนะครับอันนี้ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับเวลาพูดอะไรอาจารย์ต้อง save ตัวเองด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าชักชวนนะครับแต่อาจารย์ไม่เคยชักชวนนะครับเนาะ สนับสนุนลอตเตอรี่ถูกกฎหมายนะครับอาจารย์เลยต้องมีบางคำที่อาจต้องใช้ออกไปนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเนาะ <laughs> นะครับ นะครับเนาะแต่ถ้าเราไปบอกว่าเฮ้ย เรานั่งเห็นเลยอย่างเงี้ย อาจารย์มองว่า มันก็จะเว่อร์ไปนะครับถามว่าสำหรับว่าอาจารย์เห็นไหมว่าเลขมันขึ้นตัวไหนเห็นครับแต่ว่า คิดถ้าเป็นตามปกติก็คงคิดไปเองมากกว่านะครับเนาะเห็นตัวเลขนี่เห็นอยู่ในหัวเลยงวดนี้ก็เห็น62นี่อยู่ในหัวเลย เห็นนะครับแต่ถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์นี่ก็เหมือนเราคิดเอาเองนั่นแหละแต่ถ้าเราไปพูดว่าเฮ้ย เราเห็นเลขนะไอ้พวกไม่เชื่อนี่ถล่มยับครับฉะนั้นอาจารย์ก็เลยอาจจะใช้คำพูดบางคำที่อาจจะไม่ถูกไปเพื่อ save ตัวเองด้วยครับจะได้ไม่โดนว่านะครับเนาะแต่สำหรับอาจารย์นะครับผมบอกไว้เลยความเชื่อของผมผมบอกไว้เลยว่าปู่เราของจริงนะครับปู่ที่สำนักเราของจริงบางครั้งที่อาจารย์ต้องใช้คำว่าเดาว่าทายว่าเข้าไปเนี่ยเพราะว่าอาจารย์มีเหตุผลเหมือนกันนะครับในการใช้นะแต่ว่าปู่ท่านไม่ได้ว่าอาจารย์นะแต่ถ้าเอาให้ สำหรับเราจะได้ไม่โดนโจมตีมากนะครับ ถ้าให้เอาในความคิดอาจารย์คนเดียวอาจารย์บอกเลยว่าปู่เป็นคนให้อาจารย์ คนก็จะมาเม้นว่าปู่แม่งที่ไหน เช่นธูปผมจุดนะผมขอกับปู่นะครับส่วนเลขนะผมคำนวณออกมานะครับเนาะส่วนงวดนี้ ปู่ก็มาให้ ผมพูดแล้วนะ เราจะไปกลับหัวเป็น ไว้ก็ได้นะแต่ว่านี่ นะครับเนาะ ผมพูดไปแล้วนะว่าปู่ให้ตัวนี้พอผมพูดอย่างเงี้ยไป ปู่ไหนมึงนะเขาก็จะมาเม้นนะครับก็เอาเป็นว่าจะปู่ไหนก็เรื่องของผมนะครับเนาะผมก็เป็นความเชื่อส่วนตัวของผมก็อย่า เราก้าวก่ายกันไม่ได้หรอกความเชื่อแต่ละคนเชื่อไม่เหมือนกันแต่ในทุกความเชื่อนั้นเราก็ควรที่จะมีสติ วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะครับเนาะ ซึ่งแนวทางของอาจารย์อาจารย์จะบอกไว้ก่อนว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นซึ่งตัวผมเองไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหน ซึ่งตัวผมเองผมไม่รู้ว่าหวยว่าออกตัวไหนถ้าผมรู้ผมจะไม่ให้ FC ผมซื้อผมจะขายบ้านขายรถขายทรัพย์สินที่มีทั้งหมดขายโรงงานไปซื้อหวยเพื่อเอาเงินมาแจกถ้าผมรู้ว่ามันออกตัวไหนนะครับ แต่ส่วนตัวเองไม่รู้เลยครับว่าเลขออกตัวไหน เป็นเพียงการคำนวณการเดาการทายว่านะครับนี่นะครับซื่อคำที่อาจารย์ใช้นะครับเนาะ ก็จะบอกไว้ก่อนว่างวดนี้ ผมมีความมั่นใจอันนี้ความคิดส่วนตัวของผมนะครับผมมีความมั่นใจ คือเอาตรงๆปู่มาเข้าฝันผมแล้ว นะปู่มาเข้าฝันผมแล้วจะให้ผมไปสายขลังผมก็ไปได้แต่ผมขอไปสายกลางแล้วกันนะครับเนาะ เอาแบบ ที่กลางๆพอถ้าเราจะไปขลังเกินไปมันก็จะ งมงายเกินไปเราเอากลางๆแล้วกันเนาะก็คือสำหรับผมเนี่ยผมเชื่อปู่ของผม 100% นะครับของจริงอยู่แล้วนะครับเนาะแต่ว่าเราก็ ปู่มานิมิตนะครับบอกว่างูเนี่ยมาเต็มเลยผมเอาซาเล้งผมเนี่ย จะไปเติมน้ำมันในฝันแล้วทีนี้ก็พอไปถึงซาเล้งนี่งูนี่รอบเลยงูนี่เต็มเลย เต็มเลยงูเต็มบักคักเลยงูเล็กนะครับงูเล็กเนี่ยอะไร7ใช่ไหมงูเล็กก็น่าจะเป็นเลข7นะครับ3ล้อก็3ล้อกับ3แล้วเนาะ ยังว่า3ล้อซาเล้งเนาะ ซาเล้งกับ3เป็นบ่ล่ะ ก็จะเป็นประมาณนั้นอันนี้คือฝันก็คือแปลว่าปู่ส่งบริวารปู่มาช่วยผมแล้ว แล้ววันนี้ ผมก็ได้เข้าไปหาปู่องค์ดำ มันมีตามความเชื่อมันมีเหมือนคนมาสะกดอะไรไม่รู้ ผมก็เลยไปสวดชินบัญชร ที่หน้าอกปู่ ปรากฏว่าถ้าใครได้ดูไลฟ์ผมสวดเสร็จนะครับอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะ ลมก็แรงมากนะครับหน้าหนาวด้วยแหละนะครับแต่ว่าลมก็แรงนะครับเนาะลมก็แรงมากเลยนะครับเนาะก็ ปู่ก็เลยมาเข้าฝันแล้วบอกว่า งวดนี้เราจะกลับมานะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับ ปู่คัดคนเขาเอาไปล้อผมเต็ม TikTok เลยทำไมปู่คัดคนอย่างนั้นอย่างเงี้ย คือคนที่ไม่ติดตามเนี่ยเขาก็จะล้อคือไอ้งวดที่หวยไม่เข้าเนี่ยล้อกันจัง ไอ้งวดที่เข้าทำไมไม่ล้อกันบ้างไม่พูดถึงกันบ้างผมเข้ามาแล้วกี่งวดครับ ผมเข้ามาแล้วกี่งวด13งวดไอ้15งวดผมเข้า13งวด เขาก็เลยอั้นทั่วประเทศนะครับ บางคนก็หาว่าผมอ่ะขี้คุยขี้โม้นะครับ คือเขาไปฟังตั้งมุมที่ TikTok เขาตัดไปลงมันก็อาจจะเหมือนคนขี้คุยขี้โม้นะครับแต่ผมพูดไว้เลยว่าตัวจริงหรือว่าอะไรผมเป็นคนที่ถ่อมตัวอยู่แล้วนะครับผมไม่เคยขี้คุยขี้โม้นะครับ ในไอตอนผมบอกว่าเลขเข้าเนี่ยก็คือมันเคยเข้าไงครับมันเคยเข้าหนักๆแล้วงวดนี้ผมเชื่อว่า เลข เราจะกลับมานะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ขอให้คนที่ไม่เชื่อนะครับเนาะอย่าตาม นะครับไม่ใช่ว่าด่าผมแล้ว ยังเอาหวยผมไปเล่น แบบนี้เขาเรียกว่า กระจอกนะครับเนาะอย่าตามนะครับเนาะไม่เชื่อก็คือไม่ต้องเล่นไม่ต้องตาม ไม่เชื่อก็คือไม่ต้องเล่นหายปวดท้องอย่างพี่โกศลผมกินข้าวไม่ได้ครับยังไม่หายปวดท้องเลย ดูอยู่ครับแปลกมากครับใช่เนาะพี่โกศลบอกว่ามีลมนะ คนที่ด่าผมเนี่ยก็คือคนที่ ผมพูดตรงๆคนที่ด่าผมเนี่ยผมไม่อยากให้เขาถูกหวยหรอก จริง ถึงเขาซื้อด้วยก็ไม่อยากให้ถูกหรอกใครจะอยากให้ถูกล่ะครับเขาไม่ได้มีความ รักต่อเราเขาไม่ได้มีความที่จะ เป็นเพื่อนมนุษย์ต่อเรา ก็ไม่ต้องให้มันถูกนะครับบอกปู่แล้วไอ้พวกนี้ไม่ต้องให้มันถูกนะครับ คนที่จะถูกก็คือคนที่เนี่ยเราไลฟ์สดอยู่เนี่ยเขาก็ชอบเราติดตามเรา นะครับไลฟ์สดเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะชอบผมทุกคนนะคนไม่ชอบเขาก็มาส่องอยู่แล้วมาส่องเพื่อดูบางคนเนี่ยปากบอกว่าไม่ชอบ เชื่อไหมไลฟ์ปุ๊บมันดูก่อนเพื่อนเลย ไอ้คนประเภทนี้เนี่ย เห็นก็ไม่ได้หรอกนะครับเนาะไม่เชื่อ ผมเนี่ยถ้าไม่ชอบใครผมไม่ดูเลยนะแต่ผมไม่เคยไปด่าใครหรือวิพากษ์วิจารณ์ใคร ไม่ชอบก็แค่กดออกไปนะครับไม่ใช่ว่าไม่ชอบแต่ว่า ดูทุกวันดูทุกไลฟ์อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับเนาะ พูดเรื่องหวยกันเลยนะครับเนาะจะได้ไปนอนก็ดึกมากแล้วนะครับอาจารย์ก็ไม่สบายท้องนะครับอ้วกด้วย นะครับวันนี้ก็จึงมาไลฟ์สดให้นะครับเนาะ ถามว่าเหนื่อยไหมนะครับผมบอกไว้เลยว่าผมเป็นคนที่แบบ ทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับไม่ค่อยมี ชีวิตส่วนตัวหรอกนะครับวันหนึ่งตื่นมาก็ทำแต่งานครับกลางคืนก็ตอบไลน์ครับชีวิตก็จะ เหนื่อยๆเพลียๆหน่อยนะครับเนาะ นะครับเนาะพี่ๆทุกคน ระดับประเทศครับอาจารย์ลองคำบอกนะครับเนาะอ่ะ ก็ เดี๋ยวพูดเรื่องหวยเลยจะได้ไปพักผ่อนกันนะครับเนาะโอ้อาจารย์บล็อกเพจปลอมก่อน เพิ่มเสื้อได้ไหมครับผมอก48จะได้เสื้อของอาจารย์นี่หลีเดี๋ยวอาจารย์จะทำสั่งไซส์พิเศษให้ตอนนี้ ผมก็มีถึง 4XL นะครับเนาะมีคนด่าอาจารย์แรงมากๆครับ พี่เสมานะครับ ทางมันผมพูดจริงไหมครับอาจารย์ <laughs> พี่เสมานะครับเนาะอาจารย์ไม่ขอ พูดถึงแล้วกันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับก็เห็นอยู่นะครับเอาเป็นว่าอาจารย์เห็นอยู่นะครับเนาะ เห็นอยู่แล้วกันนะครับก็จริงๆคนที่ด่าเราเนี่ย หลายคนเห็นทำไมอาจารย์นอตตี้ไม่โต้ตอบผมคิดว่าไม่ต้องไปโต้ตอบหรอกครับเพราะว่าเราน่าจะนิ่งพอเป็นผู้ใหญ่พอ ก็เลย เลือกที่จะไม่โต้ตอบนะครับบางสิ่งที่เขาพูดก็ไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดนะครับเนาะ ก็เป็นว่าไม่อยากมีเรื่องกับใครนะครับเราอยู่ของเราดีแล้วนะครับ ก็ถือว่าเลขเราดังแล้วกันเขาถึงได้มาพูดถึงเรานะครับ อ่ะ ถ้าแปลงนะครับมาวิเคราะห์เลขให้ฟัง อาจารย์ค่อยยังช่วยยังคะอาเจียนเหมือนจะอ้วกตอนเย็นกินสเต็กด้วย แล้วบอกจะกินไข่เจียวต่อใช่ครับพอมากินไข่เจียวผมกินไม่ได้ครับเนี่ยไม่รู้ผม ผมเหมือน ท้องผมไม่รับผมไม่หิวข้าวเลยวันนี้ ท้องไส้ผมไม่ดีครับตอนนี้ผมก็จะอ้วกเมื่อคืนผมเวียนหัวตอนประมาณ ตี 2แล้วผมก็เวียนตั้งแต่นู่นแล้วก็กินอะไรไม่ได้เลยครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับน่าจะเครียดด้วยแหละ เครียดด้วยนะครับเปิดดวงจิ้มหน้าผากให้หน่อยมาครับผมอ่ะนะมะสูอิมาจิสาธุ นะครับเนาะผมก็เห็นอยู่คนด่าผมนะครับแต่ผมคิดว่า เราไม่ไปโต้ตอบโต้เถียงกับใครดีที่สุดแล้วครับเขาด่าเราเดี๋ยวเขาก็ หยุดไปเองแต่ยิ่งเราไปโต้ตอบนะครับเขาก็จะมาด่าเราซ้ำนะครับมันก็ไม่ทำให้ชีวิต ผมดีขึ้นหรือว่าอะไรมันดีขึ้นเลยฉะนั้น วันนี้ผมก็คิดว่าผมเป็นผู้ใหญ่มากพออีกคนหนึ่งผมก็ ถอยดีกว่าครับถ้าผิดเราก็ขอโทษไป นะครับเนาะแต่บางครั้งสิ่งที่พูดก็ไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด ก็ได้แต่ขอโทษแล้วก็ถอยนะครับเราเอาเป็นว่าเราอยู่เฉยๆดีกว่านะครับเนาะ ปลงให้ได้ครับอยู่จุดนี้เราจะเป็นคนสาธารณะแล้ว ถ้าเรายัง รับกับแรงกระแทกไม่ได้ เราก็คงไม่ต้องมาอยู่จุดนี้เรากลับไปเป็นคนธรรมดาดีกว่านะครับ ผมก็เลือกที่จะ ตอบแล้วก็ศรัทธากับคนที่รักในตัวผมก็พอนะครับเนาะ ผมเนี่ยวันนี้ผมอาหารเหมือนมันไม่ย่อยตั้งแต่เมื่อคืนนะครับแล้ววันนี้ก็กินอะไรไม่ได้ครับน่าจะเครียดด้วยไม่รู้มันมาเป็นได้ยังไงผมก็งงอยู่นะ บอก เล่าใหม่ได้ไหมครับตอนลมพัดพอดีอยากฟังเกิดอะไรขึ้นอ๋อวันนี้ผมเข้าไปหาปู่องค์ดำนะครับ ผมก็เลย ไปสวดชินบัญชรถ้าใครได้ดูไลฟ์นะครับพอสวดเสร็จเนี่ยลมพัดเลยเพจจริงเหรอครับเพจจริงครับ เขาด่าไปแสดงว่าเขาสนใจและติดตามเรานะครับพอสวดไปปั๊บเนี่ยลมนี่แรงมากนะครับแปลว่าผมปลดมีคนเนี่ยพยายามที่จะสะกดไว้นะครับแต่ผมได้ไปปลดให้ปู่ผมไปมอบพลังให้ปู่แล้ว นะครับเนาะเนี่ยพอเราเอาเรื่องนี้ไปพูดเขาก็ไปด่าเราอีกพลังอะไรของมันนะครับเอาเป็นว่าความเชื่อของเราแล้วกันนะครับเนาะอาจารย์เหรียญปู่องค์ดำมาหรือคะ ครับมีครับนี่เหรียญปู่องค์ดำนะครับเนี่ย@536GGKG นะครับ ID ไลน์ที่ปักหมุดเห็นไหมมาบูชาได้เลยนะครับสำหรับเหรียญนะ นั่นแหละครับแปลว่าปู่กลับมาแล้วปู่นี่ลมแรงเลยก็คือทำให้เรารู้ว่าเอ้ยงวดนี้เราน่าจะกลับมา สำหรับรัฐบาลไทยนะครับอาจารย์พูดไว้ก่อนว่าเลขมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะงวดนี้อาจารย์เนี่ย ชอบซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6นะครับ62เอ้ย63 68 38แล้วก็62ครับกินซุปหน่อไม้ ท้องเลยไม่ดีค่ะใช่ครับซุปหน่อไม้มันบูดด้วยเมื่อวานกินไป2คำ ท้องเลยแย่เลยตอนเนี้ย เหมือนมันอยู่นี่อ่ะเหมือนจะอ้วกออกก็ไม่อ้วกเหมือนจะถ่ายท้องก็ไม่ถ่ายนะครับถ้าเอาออกได้นี่น่าจะหายเลยนะครับ63 68 38แล้วก็62ครับ ช่วงนี้ปวดท้องกันเยอะ 3ตัวมี638กับ632นะครับ ส่วนลาวสปป.ลาววันจันทร์อาจารย์คิดว่า มันจะออก62ให้ได้นะครับ น้อยหยุด4วันนะ ส่วนเลขธูปอาจารย์เนี่ยบอกไว้ก่อนว่าตรงอยู่ในนี้พี่ส้มบอกว่าได้ดูกับขนลุกเลยตอมลมพัดนะครับ เลขธูปเนี่ย มันชนอยู่ในชุดนี้แหละเอาตรงๆก็คือตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายคือตัวอะไรที่พูดไปเมื่อกี้นั่นแหละคือเลขธูป ครับ อะไร คนนี้เห็นไหมมากวนอาจารย์งวดที่แล้วโดนแดดใช่ไหมอาจารย์นะครับอันนี้เขาเรียกว่ากวนตีนนะครับคำถามนะครับผมบล็อกก่อนนะ นะครับบล็อกแล้วครับเห็นไหมเนี่ยไอ้พวกมากวนตีนเนี่ยก็จะมาเม้นกวนตีนนะครับบอกว่าเช่นอะไรงวดที่แล้วโดนแดดใช่ไหมถ้าเป็นลูกศิษย์เราเขาจะบอกว่างวดที่แล้วไม่เข้าใช่ไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าพวกกวนตีนนะครับ คือผมจะบอกให้นะฝากไปถึงทุกคนที่ไม่ชอบผมไม่ชอบอย่าดูนะครับ อาหารเป็นพิษค่ะใช่ไหมเนี่ยอาหารน่าจะเป็นพิษครับเนี่ยเพราะว่าผมกินอะไรไม่ได้จะอ้วกจะท้องเสียอย่างเดียวเลย อาการเหมือนคนเป็นอาหารเป็นพิษแหละ มีกินยา อะไรนะยาถ่านเหรอ นะครับ ถ้าไม่ชอบเนี่ยนะครับเราไม่ต้องเข้ามาดูนะครับไม่ใช่ว่ามาพูดกวนปั่นประสาทอยู่นั่นแหละ อาหารเป็นพิษน่าจะใช่ครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเวียนหัวตีสองเวียนหัวอ้วก เวียนหัวอ้วกแล้วก็แบบ ตื่นเช้ามากินอะไรไม่ได้เนี่ยตอนนี้นะครับอาหารเป็นพิษแหละตอนนี้นะครับ ผมไม่รู้ผมจะกินอะไรนะครับอยู่ในนี้มีทุกยาเลย AirX ผมก็มี แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องไปกิน ยาทาน้ำขาวเนาะมันจะช่วยฆ่าเชื้อได้ เพราะว่าแบบเหนื่อยท้องครับตอนนี้ทานยาคาร์บอนเนาะเดี๋ยวไปเอายาถ่านมากินดีกว่าเพราะว่า อาหารเป็นพิษแหละเพราะผมเวียนหัวมากเมื่อคืนนะครับ